เธอได้เข้ามาขอนิสัย ขออยู่ด้วยและขอให้เราเป็นอุปัชฌาย์ อุปัชฌายะ แปลว่าผู้เพ่งดูโดยตระหนัก คือเพ่งพินิจพิจารณาดูความสมควรหรือไม่เห็นสมควร โดยหน้าที่เราเป็นผู้รับรองนำเธอเข้าหมู่สงฆ์ เราพิจารณาเห็นสมควรแล้วจึงได้กล่าวคำว่า ปฏิรูปัง แปลว่าสมควร โอปายิกังชอบด้วยอุบาย ปาสาธิเกนสัมปาเทหิ ขอเธอจงยังความปฏิบัติให้ถึงพร้อม ด้วยอาการที่น่าเลื่อมใสเถิด เธอได้กล่าวคำรับเป็นภาระธุระของกันและกัน มีคำว่าอัจฉตะเคธานิเถโรเป็นต้น แปลว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็เป็นภาระของพระเถระ คือว่าต่างฝ่ายต่างเอาภาระธุระซึ่งกันและกัน มีน้ำจิตสนิทสนมต่อกันประดุจบิดากบุตร ฉะนั้นในโอกาสต่อไปนี้ สงฆ์จะทำอุปสมบทกรรมยกเธอขึ้นเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ในการอุปสมบทนั้นจะต้องสวดกรรมวาจาเป็นภาษามคธ เพราะฉะนั้นฉันจะสมมติให้เธอมีนามฉายาว่า อัคคธัมโม เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่ากินนาโมสิ แปลว่าเธอชื่ออะไร เธอพึงตอบท่านว่า อหังพันเต อัคคธัมโมนามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าชื่อว่า อัคคธัมมะ ส่วนอุปัชฌายะคือฉัน มีนามฉายาว่า จินตามโย เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่า โกนามเตอุปัชฌายโย แปลว่าอุปัชฌายะของเธอชื่ออะไร เธอพึงตอบท่านว่า อุปัชฌายโยเมพันเต อายสมา จินตามโยนามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อุปัชฌายะของข้าพเจ้าชื่อว่าท่านจินตามยะ ต่อไปนี้จะได้บอกบาตรบอกไตรจีวร เพื่อให้เธอรู้ว่า นี้คือบาตร นี้คือผ้าสังฆติ นี้คือผ้าอุตราสงฆ์ นี้คือผ้าอันตรวาสก เพื่อจำไว้ใช้ในกิจอธิษฐาน ขอเธอจงรับเรียนตามที่บอก
จับซ้ายก่อน จับซ้าย ลงมือไว้ น้อมตัวลงไป เออ
อายันเตปัตโต
เต
นี่คือบาตรของเธอ อายังสังฆาติ นี่สังฆติผ้าคาบ อายังอุตราสังโฆ นี่คือผ้าอุตราสงฆ์ผ้าห่ม อายังอันตรวาสโก นี่คือผ้าอันตรวาสกผ้านุ่ง คัจฉะอมุมหิอุกาเสติฏฐาหิ เธอจงไปยืน